เลยเดี๋ยวพาไปดูช้าง มีช้าง
อย่าร้องเลยไม่สวยเลยนะอันนี้
ไอ้พิมพ์ทักมา กูกูพิจารณาจากห้องเราแล้วใครจะเป็นคนทำ
ทิมบงเพื่อนทิมบง
ถ้าแนวแบบนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ผู้ชายดิ
อ้ามีมือหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายแม่
เขาคล้ายๆผู้ชายหรอก
เขาคล้ายๆผู้ชายเหรอ
โบ
ไม่ใช่
เอาเอาอยากอยากที่บอก
โอ้สวย
ยัง
โอ้ยสวนตูดเนี่ย
ไม่บอกเลย
ไม่ มือกูเปื้อนด้วย
นี่จะนั่งคืนนึงเหรอครับ
ยายอ่ะ
บอกเองว่านุ่น
อุ้ยตายแล้วนะว่า กูต้องขอโทษคนห่อด้วยนะถ้ามันต้องขาด
เป็นไร
ทำไรวะทำไร
ไปทำไร
ฉีกเลย
ว่าไปเยี่ยเลย
ไปแกแจ็ค
ทำไมกูขอโทษได้ได้ครูหรอกกูฉีกแกไปน้อยงาม
ไม่ก็จากนั้นผมครับเอ้ย
ไม่แปลกดีอ่ะกูว่าวิธีการห่อ
ไปน้อย
อ้าวเบียร์ เหมือนกำลังหมักลุก
เออต้องขอโทษคนห่อไว้ก่อนนะลูก
กูพิมพ์แกงส้มมานานแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ให้ลีโอ
ลังลีโอ
ให้ลีโอ
เมาแล้วคนนี้เมาเมาเมากันตายที่เมาเต็มเลยเลยเลย
หนีบก้นเลยเนี่ย
จัดน้ำมันเหรอ เดี๋ยวไปจ่าจัดกันนะครับ
ว้า วสวยจังขอบคุณ
ไม่ทันได้เห็นที่กู
น่ารักอ่ะ สวยสวยสวยขอบคุณค่ะใครเป็นคนเลือกกันนี้
ผมครับ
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 ผมครับไม่รู้เรื่องทีครับ
ผมก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอก
ผมไม่รู้เรื่องทีครับ ครับ ไปไปกิน
ไอสิเดี๋ยวจะใส่เลย
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับ
กูอยากเห็นวาระสุดท้ายของกระดาษใช่ไหม
แล้วไปนั่นนั่นก็เด็ก